ก็ถือว่าเป็นเป็นเจ้าบ้านถ้าเพื่อนๆใครอยู่ต่างแดนใครอยู่ต่างจังหวัดมาแอลเนี่ย ขอเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านเนาะ อ่าดูแลเพื่อนๆทุกคนครับ โอเคฮะ
โอ้อันนี้ขึ้นเฟซบ่อยเปิดแต่จะหู้ว่าละนะครับประเดี๋ยวนี้ก็มาอยู่เชียงรายสิบเอ็ดปีละย่างปีสิบเอ็ดแล้วครับก็อยู่ราชภัฏเชียงรายเนาะขึ้นจากเรือมาก็มา รับราชการที่กรมเจ้าท่าแล้วก็ย้ายมาอยู่ อะไรก็ มหาลัยเนาะแล้วก็เปลี่ยนสายจากพาณิชย์นาวีเฮียนปริญญาเอกเลยเมียก็เลยต้องกลับมาเป็น สายทางครูนะครับ
มีคำถามมีคำถาม
ครับก็ประเด็นนี้ก็ก็ก็อยู่เนี่ยครับอยู่ราชภัฏเชียงรายแต่ก่อนเป็นห้องวคนะครับเนาะ ก็ ก็อยู่ที่เก่านะครับก็ ชีวิตก็คงคงสบายสบายแล้วคงคงมีอย่างนะครับนอกจากนี้เนาะ
วคยังรอรับ
ครับ ครับก็ ลูกลูกสองเมียหนึ่งนะครับ ลูกกับเฮียนมชทั้งคู่นะครับ คนคนแรกก็จะจบละคนที่สองก็กำลังเข้าปีหนึ่งนะครับเนาะโอเคนะครับก็คงอัปเดตแค่นี้ส่วนคู่ชีวิตภรรยาก็อัน อัน อ่าปัจจัยครับมีเปิดมีความสุขก็การดูแลลูกอยู่ก็ไปดูแลลูกนะวันนี้ก็ได้มานะครับ
ดรครับดรดรครับ
โอเคครับ
ดรครับมีคนมาทวงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญเชิญ
ถามหน่อย ไอ้อย่างที่เป็นตัวตัดสินใจจริงๆเงินเดือนหลายแสน ปิดมาอยู่ที่ยังไง
น่าเสียดายเมียงาม ประเด็นที่ก็อัน จะไปสุภกิจไปแค่อันถ้าจะได้แค่รองศาสตราจารย์นะครับเนาะ เออแค่นี้ครับ
โอเค ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่ จัดงานทุกครั้งที่เวลามาเอ๊ะกับผมมานะครับ แล้วก็ อัปเดตหน่อยก็แล้วกันก็มีอย่างปัจจุบันก็ทำงานเป็น สอนที่ University of Hawaii College of Pharmacy ไปแล้ว สิบหก ปี นะครับ และช่วงหลังจากที่ข้างก่อนที่เรามากินที่นี่เหมือนกันเนี่ย ก็โควิดมันก็เกิด disruption มันก็ก่อนโควิด ก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมันก็เทคโนโลยีเลคเชอร์อย่างเงี้ยกับ Zoom Zoom all the time เนาะ แล้วก็อย่างก็ต้องมี assessment เด็กแบบทางออนไลน์ มันก็อย่างอื่นก็ มันมีอย่างแล้วคนก็เป็นรองคณบดีตอนนั้นที่ที่พูดแล้วก็ step down เพราะว่าพยายามเนี้ย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็รับผิดชอบทางด้าน accreditation ของ college ที่พุ่น แล้วก็สอน ก็คือวิจัยแล้วก็ ใกล้เด็กอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ อืมอย่างอื่นมีอย่าง
ครอบครัว
อ่าแล้วก็ดูแลสุขภาพนะอ๋อครอบครัวผมมี
โสดอยู่
เหมือนเดิมใช่
ยังโสดอยู่
ก็พยายาม maintain physical health แล้วก็ mental health นะครับก็คือทั้งจิตทั้งใจ ก็วิปัสสนาพอ
แล้ว
แล้วก็ออกกำลัง
ที่จะก่อนแล้ว
อาจจะแยกโอเค โยนลูกเพื่อเอาเราพินต่อเลย
อ่า เห็นแล้วยิกเห็นแล้วยิก
อัปเดตอากาศ
อัปเดต
อัปเดตอากาศ
อากาศ
อากาศป่วย
ป่วย
อ่าดีตอนนี้ดีแล้ว
โอเค ตอนนี้ดีขึ้นละติดตามอาการไปเรื่อยๆก็แบบนี้อย่างเปลี่ยนแปลง
อ่า
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่แม่สายเหมือนเดิม
ครับ
ใครผ่านไปมาก็ไปแวะมาได้ยินดีต้อนรับ
จ้ะ
ชีวิตก็มันมีอย่างเปลี่ยนแปลงเลย
ใส่เอฟเฟกต์จากยาทำให้ตุ้ยก่อนก็ว่าอย่างครับ
มันมากินข้าวล้ำแบบนี้อย่าง
อ๋อใช่
เรากินข้าวหลามเอง
กินข้าวล้ำ
น้ำหนักน้ำหนักจาก
น้ำหนักตะกอนบ่เคยถึงห้าสิบ
เดี๋ยวนี้ห้าสิบสอง
เดียวห้าสิบสองความสูงผมมีเพิ่มขึ้น
แต่ความน่ารักเหมือนเดิม
ไม่เอาเหมือนห้างเมาครับ
ตอนนี้ก็ยังเมาอยู่เลย
โอเคคงละเอียดโยนทื่อที่ต่อค่ะ
ครับ
เออยืนไปเลยถ้ายืนจะดูดีถ้านั่งเนี่ยดูอ้วนๆไปหน่อย
ก็ขอสวัสดีนะเจ้าเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะวันนี้ดีใจนะเหมือนเมื่อในมาป้ากันเตือนเนาะอู้ถึงเวลาที่เราป้ากันมันจะมีง่ายๆอะมันจะต้องสละสละเวลาสละอะไรอย่างแบบยังทำงานเราทำตลอดอ่ะเนาะแค่วันเดียวแค่มือแค่สองชั่วโมงสามชั่วโมงเอามาป้าเปื่อนจะอยู่เฮียนด้วยกันตั้งแต่บอกว่าตั้งหน้าเราจะได้ป้ากันก็อย่างตั้งใจ